สวัสดีค่ะอลิสาพุนพจน์มาศค่ะ วันนี้ดิฉันมาบันทึกเสียงธรรมอยู่ที่วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งขณะนี้ดิฉันอยู่กับคุณนุสราออมสินนะคะ ผู้ฝึกวิชามโนสัมผัส วันนี้ท่านจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ มนุษย์คะช่วยแนะนำตัวว่าเป็นใครมาจากไหนนิดนึงอะค่ะ
ดิฉันนุสราออมสิน อายุ 85 ปี มาจาก ที่หลายๆที่ที่ไปมาสมัยก่อนนะ
ค่ะ
เล่าเลยเนาะ
ได้ค่ะ
ว่าไปนั่งหลับตามาจน ตั้งแต่อายุ 50 ก่อนอายุ 50 ก็ไปตามวัดทุกๆสิ่งทุกอย่างที่ไปตามวัดก็นั่งหลับตาที่ถูกสอนมาให้ทำอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ ให้เรา หลับตาแล้วก็นึกไปก็ทำไปตามที่เรามาทำมาจน อายุได้เท่านี้แล้วก็มีหลานสาวที่อยู่บ้านนอกก็เลยมาเจอกันแล้วบอกว่า อนุชไปฝึกเหมือนพวกหนูสิพวกหนูน่ะไปฝึกอันนี้น่ะดีมากนะ
ค่ะ
แล้วมันดียังไงล่ะบอกนะมันดีแล้วกันแหละแต่พวกหนูน่ะดีมากเลย เราก็ว่าที่เราทำมา มันก็ดีแล้วนะ
ค่ะ
แล้วยังมีดีกว่านี้อีกหรือเขาบอกมีดีจริงๆนะลองไปสิ
ค่ะ
ก็ทำให้เรา เข้าใจว่าเดี๋ยวลองไปดูสิเพราะไปมาหลายที่แล้ว
ค่ะ
ไม่เหมือนมากับมโนสัมผัสแต่ฉันก็ว่ามโนสัมผัสมันคืออะไร
ค่ะ
แต่ในเมื่อมี ผู้ที่พามาก็คือหลานสาวพร้อมตังคุณติ๋วคุณตุ๋ยเขาบอกว่ามันดีอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็พาไปบ้านอาจารย์เบิ้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปครั้งแรก ไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ
อาจารย์ก็บอกว่าเรามาจาก อะไรอะแก้วน้ำเนี่ยวงกลมๆไม่เข้าใจอะไรเลยนะ
ค่ะ
แต่มีความรู้สึกว่าที่เราอยู่มาน่ะถูกสอนมา ทางนั้นเลย
ค่ะ
ก็มานึกว่ามันคืออะไร ก็ เขาบอกว่าถ้าไม่อยากเกิดก็คือต้องฝึกไป
ค่ะ
ฝึกไปให้รู้ให้เห็นรู้เองเห็นเอง
ค่ะ
คำนี้แหละรู้เองเห็นเองนี่มันคืออะไร เราเคยรู้เองมาแล้วคือ ไปยูเรนอ่ะอันนั้นรู้เองเห็นเองแต่ว่า มันอีกอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนมันไม่หลุดพ้น
ค่ะ
มันไปแค่มีความสุขแล้วก็ไปแค่สวรรค์ มันไม่ได้พ้นไปถึงที่เราไม่ต้องเกิดแต่จิตใจของฉันตั้งใจว่า
ค่ะ
ไม่เกิดดีกว่านะเพราะ อยู่มาตั้งอายุเท่านี้มันก็มีแต่ความทุกข์แล้วก็จะไปเกิดใหม่แล้วจะเกิดเป็นอะไรก็ไม่รู้อีก
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ จริงๆเลยพอเข้ามาฝึกแล้ว อายุก็เยอะแล้วพอ83
ค่ะ
อาจารย์บอกว่า นั่งนอนยืนเดินทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในใจ
ค่ะ
ทำได้หมด แล้วมันทำได้ไงนะ แต่ก็พยายามทำนะทำมาแล้วมันรู้สึกว่า มันแปลกแต่ว่า ก็ลองทำดูว่ามันทำถึงขนาดนี้มันจะได้ถึงไหนทั้งที่ไม่รู้อะไรเลยแต่ว่าต้องทำตามอาจารย์บอกต้องคอยจับสังเกตว่าเวลาอาจารย์ประชุมเวลาอาจารย์พูดต้องเอาให้ได้ตรงที่นั้น
ค่ะ
กว่าจะได้ที่จะมานั่งนอนยืนเดินแล้วก็ทำไปตามทุกๆสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์บอกพอเราเอามาทำ มันง่ายขึ้นมากว่าเดิม ตอนแรก8 เดือนกว่าจะพ้น ปู่ใหญ่มา แล้วพอ เดือนที่9ก็ สามารถได้ปู่โตเร็วแล้วก็ได้มาครบทั้งหมด ในระยะ2 ปี ทำให้ เราคิดว่า จับใจความของอาจารย์ได้แล้วเอามาปฏิบัติคือ ถ้าหากว่าล้มตัวลงนอนไปแล้วรู้สึกตัวขึ้นมาก็น้อมใหม่
ค่ะ
แล้วก็คิดทุกวินาทีทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาแล้วจนกระทั่งหลับไปก็อยู่ไปกับคำสอนของที่อาจารย์บอกว่าให้เราอย่างนี้แล้วก็หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาทำใหม่ เสร็จแล้วความรู้สึกก่อนหน้านั้นน่ะใช่ มันมีแค่ความสุขแต่ความทุกข์มันมีเยอะ
ค่ะ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง คนเรามันต้อง มีแน่นอนแหละอันโน้นอันนี้มาทำให้เรา โกรธแล้วเราสมมติว่า <coughs> ที่บ้าน มีห้องพักห้องเช่าคนไหนที่ไม่ให้ค่าเช่าแล้วก็หนีไปโอ้ยโกรธมาก
ค่ะ
โกรธมาก โกรธแต่ไม่ถึงกับจะไปแช่งเขานะแต่โกรธในใจนี่โกรธจริงๆทำไมเป็นอย่างนี้ชาตินี้มันโกงกูอย่างนี้อย่างนี้โอ้ยโกรธใจ พอเรา ฝึกมาได้ระยะนี้หลังจากนี้ที่เราผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันวางได้อาจารย์บอกให้วาง วางแล้วถอยหลังใหม่ ให้ถอยหลังใหม่ก็คิดอีกอะถอยไปยังไงเนาะ ถอยยังไงแต่อาจารย์ก็บอกให้ถอยถอยถอยไปอีก ก็พยายามเอาตรงเนี้ยถอยถอยถอยไป จนกระทั่ง ตอนนี้นะ
ค่ะ
อายุเท่านี้แล้วเราก็พยายามที่เราจะต้องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่ มีเวลา
ค่ะ
ติดเตียงก็เคยแล้วเดินไม่ได้ก็เคยมาแล้วจะไปบ้านอาจารย์แต่ต้องไปเพราะว่าบ้านอาจารย์คือ ที่ที่เราต้องไปพบต้องไปเจอต้องรู้ให้ได้ เดินสี่ขาก็ไป
ค่ะ
พยายามทุกสิ่งทุกอย่างว่ามโนสัมผัสเขาสอนอะไร แต่พอได้คำตอบ2 ปีมาเจอคำตอบรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ทำมามันไม่เสียเปล่า
ค่ะ
มันได้จริงๆ
อืม
จนกระทั่ง วางได้แล้วก็พอใครเขาไม่ให้ตังค์หรือว่า หนีค่าห้องอะไรเนี่ยทำใจได้เลย ชาติก่อนนะคงไปเอาเขามาเพราะเขาไม่มีเขาถึงหนีเขาไม่มีเขาถึงไป
อืม ค่ะ
วางใจได้ ให้ คือว่าจิตใจเรามีที่เราจะให้ทำให้จิตใจ เราเบาแล้วก็บางลงแล้วก็ไม่คิดจะไปเครียดแค้นเขา
ค่ะ
อาจารย์พูดอยู่คำหนึ่งว่า เรามาตัวเปล่า เราก็ไปตัวเปล่า
ค่ะ
จริงๆด้วยนะเรามาเราก็ไม่มีอะไรมา เราไปเราก็ไม่มีอะไรไปแล้วก็ไปตัวคนเดียวด้วย
อืม
แต่พอมาฝึกมโนสัมผัส กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ฉันประทับใจมาก ไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาเห็นเราเป็นคนแก่เนี่ยทุกคนเต็มใจช่วยเหลือเต็มใจ จะต้องบอกเราอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วถึงเราเดินไม่ได้ เขาก็พยายามเข้ามาประคองทำให้ฉันซึ้งใจแล้วก็รู้ว่า มาตรงนี้ถูกต้อง
ค่ะ
ที่สุดแล้ว ในชีวิตที่เหลือๆนี่ก็ จะพยายามไปให้ถึง แล้วพอเรียนมาจนถึงป่านนี้ อันรู้เองเห็นเอง ก็มันคือจริงๆเรา ไม่รู้ ว่ามันคืออะไรแต่พอเราสัมผัสได้อธิษฐาน พระพุทธเจ้าหรือพระองค์ไหนมาอยู่ในตัวเรา ที่อาจารย์สอนให้เรามี เราก็เอาตรงนี้ไปทำ
ค่ะ
จาก ที่เป็นปวดมากๆเป็นที่ขาน่ะ เป็นตะคริวน่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะไปตรงไหนแล้วจะตายก็ไม่ตายมันปวดทรมานมากก็นึกได้แล้วก็อธิษฐานพระเสร็จพอเอามือไปจับตรงนั้น อันนี้แหละถึงบางอ้อเลยว่ารู้เองเห็นเองคือตรงนี้แล้วมันหายจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
จากที่ไม่เคยรู้อะไรมาเลยก็เลยพอจะมีความรู้ได้บ้างว่า รู้เองเห็นเองคือตรงนี้ดิฉันก็ดีใจมากเลยว่า
ค่ะ
ชีวิตที่เหลือๆเนี่ย จะพยายามทำให้ดีที่สุด
ค่ะ
เพื่อ หลุดพ้นพระพุทธอาจารย์บอกว่า ทำคำสอนทุกอย่างเขาไม่ได้บอกเราเลยว่าต้องให้เราละเลิกเพื่อหลุดพ้นก็มาเจอที่มโนสัมผัสนี่แหละ ว่าเราจะต้องไปให้ได้แล้วก็จะต้องหลุดพ้นให้ได้คำนี้ทำให้ดิฉัน มีความสุขแล้วก็ชื่นใจมากใครจะยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้มีความสุขมากจากที่ได้มาฝึกมโนสัมผัส
ค่ะ
อันนี้คือความตั้งใจของดิฉันที่จะต้องทำต่อไปถึงแม้จะ ร่างกายมันจะไปยังไงมันก็เรื่องของสังขารอันนี้เราไม่รู้
ค่ะ
พอไหวอยู่ก็จะต้องพยายามมาทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณป้านุชนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟังในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ